สวัสดีครับ พีเพนะครับ พีเพจะมารีวิวแชร์ประสบการณ์ข้อดีนะครับ หลังจากที่พี่ทำการใช้งานจริงกับเจ้าตัว Redmi สิบห้า ซี กับมือถือที่สเปคให้มาจัดเต็มจริง กับราคาที่โคตรคุ้มจาก Xiaomi และ Redmi ในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ซึ่งพี่ทำการสั่งซื้อตัวนี้มากับราคา สองพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ แต่ราคาเต็มคือ สามพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ พี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่พี่ทำการสั่งซื้อตัวนี้มานะครับ เป็นเครื่องศูนย์ Thai ประกันศูนย์ Thai นะครับ ตามลิงก์ที่ให้ใต้คลิปนี้หรือที่ตะกร้าสินค้านะครับผมปลอดภัยในการสั่งซื้อแน่นอน บางครั้งนะครับ ราคาอาจจะขึ้นนะครับ หรือว่าบางครั้งราคาอาจจะลง แนะนำว่าให้กดเช็คราคาล่าสุด และก็โปรโมชั่นล่าสุดนะครับผมตามลิงก์ที่ให้ใต้คลิปนี้ทั้งแอปฟ้าและแอปส้ม หรือที่ตะกร้าสินค้านะครับ ปลอดภัยแน่นอน เพราะพี่ก็กดซื้อมาที่ใต้คลิปนี้นะครับ มาดูว่าข้อดีนะครับผมหลังจากพี่ใช้งานมาเป็นอย่างไรบ้าง ให้ดูก่อนว่าข้อดีในเรื่องของตัวดีไซน์ของตัวบอดี้เป็นอย่างไรบ้าง ซึ่งพีชอบในการเก็บ detail ของตัวฝาหลังมาก ถือว่าทำตัวฝาหลังออกมามีความสวยงามจริงครับ อันนี้ขอชื่นชมในการทำตัวเกรดวัสดุถือว่า Xiaomi ทำออกมาได้ลงตัวจริงครับ นี่ตั้งแต่บริเวณด้านบนของตัวเครื่องถือว่าในการเก็บ detail มีความเนียบในงานประกอบจริงครับ นี่กล้องหลัง ห้าสิบ ล้าน มี เอ ไอ Camera มีตำแหน่งตัวแฟกซ์ผมตัวนี้ ถือว่าตัวดีไซน์ฝาหลังทำออกมาสับพีนะ The best มาก มีความสวยงามเล่นตัวลวดลายของฝาหลังกับแสงกับสีออกมาได้สมบูรณ์แบบมากผมตัวนี้เขียนว่าตัว Redmi ครับ Redmi สิบห้า ซี จะเป็นตัวอักษรที่เป็นแบบลวดลายในการเขียนนะครับ ถือว่าดีไซน์สวยงามมาก ซึ่งตัววัสดุถือว่าทำออกมาได้ดูดีจริงครับ กับบอดี้น้ำหนักก็ถือว่าเบานะครับ ผมน้ำหนักคือ สองร้อยห้า กรัม กับความบางบางเพียง เจ็ดจุดเก้าเก้า มิลลิเมตร มีปุ่ม power สามารถทำการปลดล็อกที่ปุ่ม power ในการสแกนนิ้วมือได้ แล้วก็มีปุ่มลดเสียงเพิ่มเสียง ลำโพง หนึ่ง ตัว มีพอร์ต Type C แล้วก็มีรูหูฟัง สามจุดห้า ให้เรามาเรียบร้อย ซึ่งบอกเลยว่าพอร์ต Type C นี้สามารถรองรับในการ fast charge สูงสุดก็คือ สามสิบสาม วัตต์ กับแบตให้มา หกพัน มิลลิแอมป์ถือว่าสเปคให้มาจัดเต็มจริงครับ แบตบอกเลยว่าพี่ใช้งานมา หนึ่ง วันก็ถือว่าแบตอึดจริงผมนี้ พร้อมด้วย ซี พี ยู ให้มาก็ถือว่ามีความเร็วความแรงจริงครับ กับ ซี พี ยู จากค่าย MediaTek ครับ Helio จี แปดสิบเอ็ด Ultra ผม ซึ่งเป็น ซี พี ยู แบบ Octa Core แปด แกนสมองผมนี้ ซึ่งพีผมใช้งานคือรุ่น Base Model นะครับ นี่ Touch ดีมาก ซึ่งพีชอบความ smooth ในการ touch ของตัวจริง ซึ่งผมพีทำคือรุ่น base model ที่พีทำการสั่งซื้อมากับรุ่นแรมหกกิกกับความจุ หนึ่งสองแปด ก็ถือว่าเพียงพอนะกับรุ่น base model นี้ผมบอกเลยว่า work มาก หน้าจอก็สีสันมีความสวยงามจริง กับหน้าจอที่เป็นตัวเดี๋ยวผม หกจุดเก้า นิ้ว หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ครับ กับหน้าจอ เอช ดี Plus สู้แสง แปดร้อยสิบ นิน ถือว่าหน้าจอสู้แสงออกมาได้สมบูรณ์แบบมาก ใครกังวลว่าเฮ้ยหน้าจอตัวนี้สู้แสงได้ไหม ซึ่งพี่ใช้งานมาบอกเลยว่าตัวนี้สู้แสงได้ดีพอสมควร แล้วก็ทำการบ้านออกมาได้ดูดีจริงครับ มีความ smooth มาก หน้าจอโคตรดีอ่ะ ใช้งานมาบอกเลยว่าตัวนี้คือ work มากกับการสู้แสงของตัวหน้าจอนะครับ นี่บอกเลยว่า work ครับ แล้วก็หน้าจอได้รับการรองรับจาก ที ยู วี ในการใช้งานของสตาร์ลดแสงสีฟ้าต่ำลดแสงซึ่งไร้แสงกระพริบ ตัวนี้ก็มีให้เราเรียบร้อยถือว่าจัดเต็มจริงครับ กล้องหน้าให้มา แปด ล้านนะผมตัวนี้ แล้วก็สามารถ support แอปพลิเคชันศูนย์ Thai ทุกแอปได้หมดนะครับ ก็จะเป็นแอปธนาคารนะผมก็ทำการ support ตัวนี้ออกมาได้สมบูรณ์แบบจริงผมอันนี้คือฟังก์ชันเกี่ยวตัวมือถือผมเป็น Android สิบห้า เป็นตัว Xiaomi Hyper โอ เอส นะครับ เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ ถือว่าอัปเดตซอฟต์แวร์ง่ายมาก แล้วก็ support Wi-Fi สี่ แล้วว่า support Wi-Fi ห้า ถือว่าจับสัญญาณไฟถือว่าจับได้ง่ายจริงครับ สุดยอดจริงอันนี้ขอชื่นชมนะครับ แล้วก็ในการตั้งค่าตัวมีธีมมืดธีมสว่างในการตั้งค่าหน้าจอผมแล้วก็ปรับตัว refresh ของหน้าจอปรับเป็น หกสิบ เฮิรตซ์แล้วก็ปรับเป็น หนึ่งร้อยสิบ เฮิรตซ์แล้วก็ปรับเป็น auto ตัวนี้ก็มีให้เราในการปรับนะครับ ถือว่าตัวนี้ทำออกมาได้ดูดีพอสมควรเลยนะครับ นี่ปรับง่ายมาก ซึ่งพีชอบนะ เสียงในการสั่นก็ปรับเป็น Equalizer ของตัวเสียงออกมาได้กับคุณภาพของเอฟเฟกต์เสียงของตัว Xiaomi เสียง ปรับ Equalizer ถึง เก้า รูปแบบผมเหมือนกับตัวลำโพง Dolby Atmos ของตัว Xiaomi เลย ถือว่าให้มาดีพอสมควรครับ มีการปรับตัวคำว่า Rock Jazz Pop Classic Hip Hop Blues Electronic Metal คือปรับได้หลากหลายรูปแบบจริง อันนี้ขอชื่นชมกับตัวในการปรับนะครับ บอกเลยว่า work มาก ซึ่งทำออกมาได้ดีพอสมควรเลย หลังจากที่ทำการใช้งานมา คือเป็น the best ของตัวมือถืองบ rate ไม่เกิน สามพัน ที่ทำการบ้านออกมาได้ดีพอสมควรเลย หลังจากที่ทำการใช้งานมานะครับ นี่แอปก็สามารถทำการค้นแอปพลิเคชัน ตัวนี้ก็มีให้เราเรียบร้อยนะครับ ฟังก์ชันถือว่าครบจริงครับ มาดูว่าตัวกล้องเป็นอย่างไรบ้าง หลังจากที่ไปสัมผัสตัวกล้องมา รู้สึกว่าสีสันของตัวกล้องมีความสวยงามจริงครับ เก็บ detail ของกล้องได้อย่างลงตัวจริง ก็จะเป็นการใช้งานวิดีโอเคลื่อนไหว วิดีโอ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ เฟรม แล้วก็รูปถ่ายภาพบุคคลกลางคืน Ultra เอช ดี หรือว่าถ่ายที่ความคมชัดสูงสุด ห้าสิบ ล้าน ตัวนี้ก็มีฟังก์ชันให้เรามาเยอะแยะมากมาย มีการถ่ายด้วยลายน้ำ ตัวนี้ก็มีฟังก์ชันมานะครับ ซึ่งพีไปสัมผัสตัวกล้องมา ถือว่า Xiaomi ทำตัวนี้ในเรื่องกล้องออกมาได้ดีพอสมควร นี่ผมกดชัตเตอร์ง่าย สีสันของหน้าจอมีความสวยงาม แล้วก็แสดงผลของรูปภาพที่เราไปถ่ายมา บอกเลยว่าสุดยอดจริงครับตัวนี้นะครับ แถมตัวนี้ทำ portrait หน้าชัดหลังเบลอของกล้องหน้ากับกล้องหน้า แปด ล้าน ถือว่าเก็บ detail ได้อย่างลงตัวจริงครับ เก็บง่ายจริง แล้วก็ตัวนี้สามารถกันน้ำกันฝุ่นในที่ ไอ พี หกสี่ กับคุณภาพก็ถือว่าให้มาไม่ได้ไก่กา ถือว่า Xiaomi ให้มาโอเคมาก อันนี้ขอชื่นชมตัว Xiaomi เลยนะครับ บอกเลยว่า work มากนะครับ เนี่ยนี่คือวิดีโอตัวกล้องหน้าที่พีไปถ่ายมานะครับ ถือว่าสีสัน อืม ดูดีอ่ะถือว่าดูดีพอสมควรนะครับผม ในการจับโฟกัสเซนเซอร์ของกล้องก็ถือว่าทำการบ้านออกมาได้ดีพอสมควรเลยนะครับ ถ่ายง่ายถ่ายง่าย อันนี้ขอชื่นชมกับตัวรูปภาพทั้งกล้องหน้าและก็กล้องหลังในการทำ portrait ถือว่า the best จริงครับ สุดยอดอ่ะ โห กล้องหน้าสุดยอดจริงอ่ะ เอ ไอ ของตัวนี้ผสมผสานออกมาได้ดีพอสมควร ไม่แปลกเลยว่าทำไมบางครั้งตัวนี้บางครั้งของอาจจะหมดนะครับ แนะนำว่าถ้ามีของรีบไปกดในการสั่งซื้อเลยทางแอปฟ้าหรือว่าแอปส้มนะครับ แล้วก็ตัวนี้ผมเล่นเกมเนาะ จะเน้นในการปรับต่ำๆกลางๆก็เพียงพอเนาะ อาร์ วี ปรับต่ำๆแล้วเปิด หกสิบ เฟรมก็ถือว่ามีความ smooth นะครับ เกม Genshin Impact ต่ำๆก็ถือว่าเพียงพอ Free Fire ปรับเป็นสูงสุดตัวนี้ก็ถือว่าเพียงพอนะครับผม ซึ่งพีใช้งานมาก็ถือว่าโอเคมาก พับจี ปรับเป็นต่ำๆกลางๆก็ถือว่าเพียงพอ มีฟังก์ชันของตัวเกมเทอร์โบด้วย ซึ่งพีใช้งานมาฟังก์ชันถือว่าเยอะแยะมากมาย แล้วก็มีการปรับลำโพงเป็นตัว Ultra Volume ถึง สองเปอร์เซ็นต์ ในการปรับ ถือว่าลำโพงพี่สัมผัสมานะ เสียงเบสเสียงกลางกับลำโพงหนึ่งตัวก็ถือว่าทำออกมาได้ดูดีพอสมควรเลย กับงบไม่เกิน สามพัน กับเจ้าตัว Redmi นะครับผม สิบห้า ซี หรือว่าเจ้าตัว POCO ซี แปดห้า พิกัดในการสั่งที่ตะกร้าสินค้าและลิงก์พี่ให้ใต้คลิปนี้สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ